ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ต้องแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ สวัสดีช่วง เช้าเช้าสายๆนะครับ วันนี้แท็กซี่ไทยก็ได้มาพูดคุยกับท่านอยู่แถว ถนนกาญจนานะครับ กาญจนาหรือว่าแถวหมู่บ้านบัวทองขาเข้านะครับ ขาเข้าไปทาง เซ็นทรัลเวสเกตนั่นแหละนะครับ <laughs> วันนี้นะครับเป็นวันหาเงินไม่ได้นะครับ ไม่ได้ยังไงล่ะท่านเมื่อเช้าเนี่ยรถมา ออกรถมาตีห้าเหมือนเดิมนั่นแหละท่านนะครับโอ้จังหวะไม่ดีมากเลยนะครับออกรถมาตีห้าตอนนี้สิบโมงแล้วผมได้เงิน สี่ร้อยบาทเองนะครับวิ่งรถไปร้อยกว่ากิโลแล้วร้อยสี่สิบกว่ากิโลแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็เป็นช่วงนี้ผมผมหาเงินไม่ได้เลยนะครับตั้งตั้งแต่ผมทำคลิปมาตั้งแต่นู่นนะครับที่ผมว่าหาเงินไม่ได้นะครับไปต่างจังหวัดก็ไม่เหลือนะท่านนะมาเฉลี่ยลงวันที่มันไม่ได้นี่แหละนะครับที่เห็นไหมล่ะวันไหนที่เราได้เยอะๆเราก็มาเฉลี่ยลงวันนี้แหละครับเนี่ยเงินสี่ร้อย ยังไม่ได้หักค่าแก๊สค่าแก๊สนี่ก็ไปแล้วเนี่ยถ้าร้อยห้าสิบกิโลก็ไปแล้ว เอ่อสองร้อยกว่าสามร้อยแล้วนะครับ ถ้าตกไปรถติดติดจอดอย่างนี้ก็เกือบสองบาทนะครับเกือบนะแต่ไม่ถึง ก็มาจอดอยู่ตรงข้ามหมู่บ้านบัวทองนะครับเพื่อจะเอาขาเข้านะครับ ทางหลักมองไปข้างหน้ารถก็ติดนะครับ <laughs> วิ่งวิ่งออกไปข้างหน้าก็ติดนะครับติดติดรถสิบล้อนะครับติดรถใหญ่นะครับผมก็เลยได้คิดว่าเออจะมาพันท่านท่าน พามารับผู้โดยสารนะครับ <laughs> แล้วก็มาพูดคุยกับท่านด้วยนั่นแหละนะครับว่า ในวันที่หาเงินไม่ได้นะครับมันไม่ได้ก็คือมันมันเฉลี่ยลงวันที่ได้นั่นแหละท่านนะครับแต่ยอมรับว่าเดือนนี้เนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าผมหาเงินไม่ได้นะแล้วก็เป็นเดือนที่ขี้เกียจด้วยนะครับ คุยกับท่านอาจจะ ลมมันอาจจะแรงนิดนึงเพราะว่าผมเปิดแอร์ใช้เบอร์สามนะครับ คือรถเนี่ยที่ว่าไปเติมน้ำยาแอร์คลิปก่อนนะครับ อืมเถ้าแก่บอกว่ามันมันน่าจะเป็นที่ ปลั๊กเสียบ ตรงตูดคอมแอร์นะครับที่มันหลวมนะครับ เราจะซ่อมยังไงดูฟังดูมันเหมือนง่ายๆนะที่เราอาจจะยื่นมือเข้าไปก็ได้แต่ว่าเฮียเขาบอกว่ามันต้องรื้ออยู่มันอยู่ภายในตู้ข้างในอ่ะคอนโซลข้างในนู่นนะครับมันต้องรื้อออกมาหมดเลยนะครับตัวนี้แล้วก็มาทำใหม่นะครับไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับเงินก็ยังไม่มีนะครับ ถ้าทำถ้าทำมันก็ต้องผ่อนหลายทางนะครับว่าผมยังผ่อน ผ่อนประกันเถ้าแก่อยู่นะครับค่างงค่างวดก็ยัง <laughs> ไม่ได้จ่ายเลยนะครับก็อีกวันสองวันนั่นแหละครับก็จะได้จ่ายนะครับ นั่นแหละครับหาเงินไม่ได้นะครับเงียบเลยนะครับเดือนนี้นะครับไม่รู้เป็นไรนะครับ หรือว่าเราขี้เกียจไปหรือเปล่า มันก็มีส่วนนะบางทีผมหยุดเยอะอย่างเงี้ยเรามันก็จะโดนไง เราคิดว่าเราจะหาได้ทีนี้พอมาหา อย่างนี้มันก็หาไม่ได้นะครับผมรถมาตีห้านี่ไม่เคยพลาดหรอกสิบโมงมันได้เงินแล้วประมาณพันหนึ่งนะครับหรือว่าเก้าร้อยนะครับ แต่นี่เพิ่งได้ตังค์สี่ร้อยเองนะครับ ได้ตังค์สี่ร้อยเองถือว่าแย่มากแล้วก็นานแล้วนะครับที่ที่ผมหาเงินไม่ได้แบบนี้นะครับ ต้องรับให้ได้นะท่านนะท่านขับรถเนี่ยต้องต้องทำใจนะครับอย่างที่ผมคุยกับท่านเนี่ยผมก็ก่อนผมจะทำคลิปเนี่ย ผมก็จอดประมาณเกือบชั่วโมงแล้วนะผมไม่ยังไม่มีผู้โดยสารเลยนะครับ เออเดือนนี้เป็นยังไงเดือนเลือกตั้งเนี่ยนะครับเกี่ยวกันไหมเนี่ยไม่เกี่ยวเนาะนะครับ หรือว่าสงกรานต์ตั้งแต่สงกรานต์มาเนี่ยผู้โดยสารก็ไม่ค่อยออกจะใช้เงินเท่าไหร่นะครับ แต่ต้นเดือนนะมันหาได้อยู่นะ ต้นเดือนมันก็หาได้อยู่แล้ว ช่วงกลางเดือนที่ผมเคยพูดต้นเดือนกลางเดือน ปลายเดือนนะครับนี่กลางเดือนนี่หนักเลยนะครับกลางเดือนนี่หนักกับช่วงช่วงช่วง ช่วงก่อนจะปลายเดือนนะมันก็หนักเหมือนกันนะครับ ถ้าถ้าถ้ายี่ห้าขึ้นไปก็พอได้เพราะว่า เงินข้าราชการจะออกก่อนเงินโรงงานนะครับเงินบริษัทนะครับก็พอได้นะครับ งานไลน์แมนก็ ไม่ได้รับนะครับ เนี่ย นั่งฟังกับท่านในปกติมันจะเด้งนะมันจะเด้ง หลายท่านหลายท่านโทรมาถามผมว่า อ่าท่านต้องท่านเป็นแบบแบบผมไม่งานไม่ขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ขึ้นเนี่ยท่านเนี่ยตั้งแต่เช้าเนี่ยไม่ขึ้น ขึ้นอยู่สองครั้งนั่นแหละนะครับจากสายมามันก็ไม่ขึ้นนะครับไม่ต้องไปไม่ต้องไปแปลกใจนะท่านนะไม่ต้องไปเอะใจว่าเอ้ย เขาตัดสัญญาณเราหรือเปล่าไม่เกี่ยวนะครับมันมันไม่ขึ้นก็คือมันไม่มีผู้โดยสารเรียกนะครับบางทีผมอยู่หกเจ็ดกิโลโน่นยังเรียกนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ระบบระบบระบบของ ของไลน์แมนเนี่ยท่านก็ เขาให้อัปเดตอะไรท่านก็อัปเดตตามเขานะครับเพราะว่าระบบเขาจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ระบบถอนเงินระบบ ระบบโอนเงินเข้าใน Rabbit LINE Pay เนี่ยมันจะไม่มันจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะเขาโอนเงินเข้าเนี่ยมันมันมัน มันจะไม่ดังนะเราจะเข้ามาเช็คดูบางทีมันถึงจะดังนะครับแล้วเราถอนได้เลยนะครับบางทีไอ้อันก่อนเนี่ยไลน์แมนเนี่ยถอนเผื่อจะได้ก็สองวันสามวันนะเพิ่งจะโอนเงินมาให้เราต้องรู้ตรวจสอบอะไรนะครับ <laughs> แต่ตอนนี้ล่ะเราถ้าเราถ้าผู้โดยสารเขาโอนเงินเข้า Rabbit เงินมันจะเข้าบัญชีของเราเลยแล้วก็ถอน แต่ก่อนเขาหักค่าธรรมเนียมสิบห้าบาทครั้งละสิบห้าบาทแต่ตอนนี้เขา เขาไม่หักนะครับเขาไม่หักแล้วก็แต่ก่อนยกเลิกงานสองครั้งสามครั้งเนี่ย ทางศูนย์จะหักเราสิบบาท แต่ตอนนี้เขาไม่หักนะครับเขาไม่หักเรานะครับ เขาไม่หักเรานะครับ แต่แต่ว่า เราเติมเงินเข้าไปเนี่ยเขาจะไม่ให้เครดิตเรา เติมเงินเข้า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 กระเป๋านะนะเติมเงินเข้าที่ว่าทางศูนย์จะหักเราคนละสิบบาทปกติเติมเข้าไปร้อยหนึ่งเขาจะให้เครดิตเราเนี่ยร้อยสิบบาทแต่เราเติมเข้าไปเขาไม่หักเขาไม่ให้ เขาจะมาเฉลี่ยลงตรงนี้แหละนะครับก็ไม่รู้นะระบบเขาทำไปอย่างนี้นะครับเราก็ตามเขานะครับ ผมก็เลยอยากเอาคลิปเนี้ย ตอนเนี้ยมาฝากท่านท่านจังหวะที่ไม่มีผู้โดยสารก็เลยคิดถึงท่านท่านนะครับเพราะว่าหลายวันแล้วไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็เลย จะลองรับผู้โดยสารดูวันนี้แล้วก็นั่นแหละ <coughs> วันที่หาเงินไม่ได้นะครับ แต่ก็ยังไม่เข้าบ้านนะ ก็เวลาเดิมน่ะเที่ยงบ่ายนู่นแหละนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ก็จะเข้านะครับเข้าไปก็ไม่รู้ไปทำอะไรไปนั่งนอนกินกันนั่นแหละทุกวันนี้เป็นคนขี้เกียจ <laughs> คือผมเนี่ย เอ่อ ยอมรับว่าเออกล้าพูดเลยว่าหาเงินเนี่ยทักษะการหาเงินเนี่ยการขับรถหาเงินผู้โดยสารเนี่ยมี แล้วก็ ความเก่งในด้านรับรับงานแอปเนี่ยมี แต่เสียคือ เราไม่ขยันนะครับก็ไม่มีประโยชน์นะครับเก่งแค่ไหนมาถ้าคุณไม่ขยันมันมันก็มีประโยชน์แต่ถ้าคุณไม่เก่งอะไรเลยท่านไม่เก่งอะไรท่านไม่รู้ถนนหนทาง ท่านรับงานแอปไม่เป็นแต่ท่านขับรถเนี่ยนานกว่าผมเนี่ยผมก็สู้ท่านไม่ได้นะถึงผมเก่งประสบการณ์อะไรมาผมก็สู้ท่านไม่ได้เพราะเพราะว่าผมเป็นคนขี้เกียจนะครับฉะนั้นแล้วท่านทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าท่านขยันเนี่ย โอกาสรอดโอกาสรุ่งเนี่ย <coughs> มีนะครับ อย่างผมนี่ก็ ไม่รู้เป็นอะไรนะเดือนนี้ต่อแต่ต่อแต่นะครับรอดแหล่ไม่รอดแหล่นะครับถ้าครั้งวันไม่ทันเนี่ยนั่นแหละคือความขี้เกียจของผมมันมาแล้วนะครับ <coughs> ทุกวันนี้นะครับตั้งตั้งแต่วันวันก่อนมานะครับ รถเนี่ย จะติดแล้วนะท่านนะ ติดแล้วเพราะว่า เพราะว่าโรงเรียน โรงเรียนเปิดเทอมนะครับโรงเรียนเปิดเทอม ติดติดเยอะเลยแหละนะครับ หรือว่าผมหักออกข้างนอกเมืองมากเกินไปหรือเปล่าเมื่อเช้าเนี่ย มันก็เลยมันก็เลยเหมือนเหมือนไม่มีผู้โดยสารเรียกนะครับ คือเมื่อเช้านี่ออกแต่แต่รอบนอกนะครับ รอบนอกก็คือ ออกปทุมสายนอก ตัดเข้ามา ตัดเข้ามาสามสี่ห้ายิงออกมา สมบัติบุรีแล้วยิงเข้ามากาญจนา น่าจะใช่นะน่าจะน่าจะวิ่งออกรอบนอกเกินไปนะครับผมก็เลย หาเงินไม่ได้นะครับ แต่ถ้าดันเข้าข้างในเนี่ย มันมันก็ยังว่าแหละเนาะคือทักษะขับแท็กซี่เนี่ยไม่มีใครอยากเจอรถติดหรอกอยากอยากแบบว่าอยากได้เที่ยวยาวๆรถไม่ติดรีบส่งรีบรับรีบส่งรีบรับมันไม่ได้ดังใจอ่ะ นะครับ มันก็เลยกลายเป็นคนไม่ได้เงินนะครับที่จริงอ่ะเมื่อเช้าเนี่ยมันมีงานอยู่งานหนึ่งนะ เอ่อแถว เตชวนิชแถวแถวดอนเมืองนะท่าน ไปประตูน้ำสามสิบกิโลผมก็ไม่กดเอาถ้าผมกดเอาผมก็ได้นะครับ นั่นคือผมเลือกนะครับมันก็เลยกลายเป็นไม่ได้เงินถ้าเที่ยวนั้นน่ะ ถ้าได้ไปประตูน้ำช่วงแปดโมง ถ้ารถติดด้วยนะถ้าสามสิบกิโลมันมีอยู่แล้วละสองร้อยแปดสิบเก้าสิบถ้ารถติดมันมีอยู่ได้เราได้อยู่แล้วละประมาณสามร้อยสี่ สามร้อยสี่สิบบาท บวกค่ารถติดไปด้วยค่าเรียกด้วยนะครับเที่ยวนั้นถ้าได้ก็ ไม่ได้มาจอดอย่างนี้หรอก นะครับ ก็วิ่งตั้งแต่นู่น แปดโมงกว่าจนนี่สิบโมงเหรอ ยังไม่ได้สักเที่ยว <laughs> นะครับอย่าเอานะครับไอ้ตรงไหนที่น้องๆนะครับหรือว่าพี่ๆเข้ามาขับแท็กซี่เนี่ย ที่ผม ได้พูดให้ท่านได้ฟังเนี่ย ไอ้ตรงไหนที่มันไม่ดีก็อย่าไปเป็นอย่างๆนะครับเพราะว่าทำไปแล้วนะ มันไม่ดี เพราะว่าผมทำมาแล้วมันไม่ดี ผมผมเลยเอามาพูดให้พี่ๆน้องๆฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดื่มเรื่องกินเรื่องยาเสพติดนะครับ เรื่องการพนันนะครับ ผมทำมาหมดแล้วนะครับ ผมเจ๊งมาหมดแล้วนะครับ จนผมบอกว่ายอม ยอมกับสิ่งพวกนี้คือเหมือนเรารู้สึกว่าอิ่มตัวนะครับ ก็เลยรู้คำว่ายอมนะครับ เพราะทำไปแล้วมันไม่เจริญมันไม่ได้มันไม่มีอะไรเลยนะครับ ครอบครัวแตกแยกไปหมดนะครับ ผมก็เลยมาเล่าสู่น้องๆที่กำลังมาสอบถามเยอะนะครับ เกี่ยวกับ ประสบการณ์ขับแท็กซี่นะครับ ผมครับทำงานอยู่กรุงเทพในในวงในวงการขับรถเนี่ย ยี่สิบปีนะครับ ไม่มีอะไรเหลือนะครับ เพื่อนๆอย่างอย่างเถ้าแก่ผมเนี่ยเฮียมานพเนี่ยก็มีสมัยก่อนมีแท็กซี่คนละคันนะครับ เขาเป็นระดับไหนแล้วเขามีเงินซื้อบ้านซื้อที่ ซื้อสวนมีแท็กซี่ให้ลูกน้องเช่ามีแท็กซี่ปล่อยขายทำอู่ของตัวเองเป็นกิจการ ผมไม่มีอะไร นั่นแหละครับ คือความทะเยอทะยานของผมไปในทางที่ผิดนะทะเยอทะยานในด้านดื่มกินเพื่อนฝูงทะเยอทะยานในด้าน ทางที่ผิดนะครับ แต่เพื่อนเขาทะเยอทะยานในด้าน ทำมาหากินนะครับ อยากมีอยากได้นะครับ แต่เราไม่อยากมีอยากได้นะครับ และสมัยก่อน สิบปีก่อนสิบปีกว่า ผมดาวรถแท็กซี่นี่สองแสนสามนะ ดาวเยอะมากนะครับ ส่งแค่สามปีครึ่งนะครับ หมดงวดก็เอาไปขายก็อย่าไปเข้าไฟแนนซ์ เข้าไฟแนนซ์ส่งไฟแนนซ์ไม่ทันก็ขายคืนให้ไฟแนนซ์ เงินสองแสนผมใช้ใช้สองเดือนนะครับ เงินสองแสนผมใช้สองเดือนนะครับ หมด ทุกอย่างที่พูดเรามาเมื่อกี้นั่นแหละ กินเล่นเที่ยวผู้หญิง การพนันยาเสพติด หมดนะครับ เพื่อนฝูงเยอะนะครับ พอเงินหมดเพื่อนฝูงเนี่ยไม่รู้ไปไหนหมดนะครับ โทรหาก็ไม่รับนะครับ เหมือนกลัวเราแต่ยืมเงินเขา <laughs> มันก็เลยได้บทเรียนอย่างๆมานะครับ ต่างๆนะครับ มันก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากเอาประสบการณ์ที่การขับรถเนี่ย มีเงินสดเนี่ย เอาไปใช้โดยที่ทางที่ผิดนะครับ ก็เลยอยากบอกน้องๆนะครับ ที่เข้าวงการมานะครับ เห็นเงินสดได้ค่าเช่ามา จ่ายค่าเช่าห้าวันจ่ายอย่างเงี้ย เข้าหลังปั๊มนะครับ สามทรราชนะครับ หลังปั๊มก็จะส่วนมากปั๊มเนี่ยจะเป็นปั๊มแก๊ส ปั๊ม เอ็น จี วี นะครับ แล้วก็มีที่ล้างรถด้วยนะครับ ตรงนั้นคือส่วนมากจะเป็นที่ แหล่งแท็กซี่สามล้อนะครับ รู้ๆกันอยู่นะครับ อันนี้ไม่ว่าให้ใครนะท่านนะ แต่ว่าอยากอยากเตือนน้องๆนะครับ ส่วนมากนะครับ ที่มาเข้าวงการนะครับ ก็ ฝากนะครับ เป็นห่วงไม่ใช่อะไรหรอกครับ คนที่ไปได้ดีก็เยอะนะครับ คนที่ ผมพาไปซื้อรถ หรือว่าโทรมาสอบถามแนะนำแนะนำอะไรต่างๆ เนี่ย ก็ไปได้เยอะไปได้สวยนะครับ ซื้อรถเช่ารถนะครับ ทุกคนนะครับ ก็ก็ยินดีนะครับ ยินดีบอกนะครับ แล้วก็หลายท่านเนี่ย อาจจะได้ดูผมคลิปเก่าในช่วงโควิดนะครับว่า อ่ามีรถให้เช่าไหมมีรถขายไหม ผมไม่ใช่เถ้าแก่นะท่านนะคลิปท่านอาจจะดูเป็นช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วง ช่วงไปรีวิวอู่อาจจะเป็นอู่เฮียสมานหรือว่า เต็นท์ขายรถหรือว่าอู่เฮียมานพอย่างเงี้ยนะครับผมผมเนี่ยคันเดียวนะครับ จะรอดแลยังไม่รอดแลเลยนะครับตอนนี้นะครับ <laughs> นะครับแล้วหาดาวถูกๆแบบผมมันก็ไม่มีนะครับท่านดูคลิปท่านดูท่านดูวันที่แล้วก็ปีพศด้วยนะท่านนะว่าคลิปนี้แท็กซี่ไทยลงวันที่เท่าไหร่นะครับ ท่านจะได้เข้าใจ ไม่ใช่ว่าอยากดาวห้าพัน ว้ายห้าพันมันไม่มีดอกตอนนี้นะครับ <laughs> นะท่านนะ โอ้ แดดก็ร้อนถ้าสายมารถผมมันจะไม่เย็นนะแอร์นี่มันจะเป็นลักษณะแบบ ถ้าวิ่งมันเย็น แต่ถ้าจอดเนี่ย เหนียวเลยละพวงมาลัยเนี่ย ก็เฮียบอกว่า ไอ้แจ็คตูดตรงคอมแอร์ มันหลวมปลั๊กมันหลวม ถ้าทำยังไงเถ้าแก่เถ้าแก่บอกว่าต้องรื้อภายในออกมาให้หมด แต่แอร์นี่ถ้าทำมา ทำมาเนี่ยเปลี่ยนมาครั้งนั้นเนี่ยหมื่นกว่าบาทเนี่ยก็ก็ปีกว่าเองนะ เนี่ย ตรงรถไฟฟ้าเนี่ยหันรถไฟฟ้าไอ้คลองบางไผ่เนี่ยอยู่แถว บางบัวทองอะท่านท่านดูทางขวาเอาทางหลักอะเห็นไหมรถมันติด ที่ขาเข้าเราจะไปเข้าตรงเซ็นทรัลเวสเกตแต่ผมเนี่ยอาศัยรอก็คือผู้โดยสารเนี่ยจะข้ามสะพานลอยมาจากหมู่บ้าน แล้วเดินลงมาจากผู้หญิงเดินมาเนี่ย เพื่อจะมาขึ้นรถแท็กซี่แต่มันไม่มีอะท่าน <laughs> มันไม่มีทำไงล่ะท่านเนี่ยเห็นไหมเนี่ยวันที่มันไม่ได้ท่านเอ้ยวันนี้เราจะขาดทุนยับเยินนะครับค่ากับข้าวก็ยังไม่ได้เลยนะครับ รอรอรอ <laughs> นี่แหละครับ <coughs> ไม่ได้ออกต่างจังหวัดผมก็กดมิเตอร์ตามปกตินี่แหละท่าน แล้วเป็นเป็นจังหวะที่เออผมนึกได้ว่า เอฟ ซี ถามว่า มันไม่มีเลยเหรอท่านที่วันไม่หาเงินไม่ได้ <laughs> วันนี้นะท่านเนี่ยวันที่หาเงินไม่ได้ <laughs> มันมีที่ไหนอ่ะวิ่งรถไปตั้งร้อยห้าสิบกิโลได้เงินสี่ร้อย <laughs> ออกรถมาตีห้า รออยู่ตรงนี้จะสิบเอ็ดโมงแล้ว สรุปแล้วจอดตรงนี้ชั่วโมง <laughs> ไม่มีคนมาเรียกนะครับแล้วแถวนี้ เห็นไหมรถวิ่งไป มันมีสองแถว มีรถเมล์ รถตู้นะครับที่มันจะมุ่งหน้าไปทาง เซ็นทรัลเวสเกตเนี่ยหรือไปทางงามวงวานเนี่ย มีทุกสาย นอกจากว่าคนเขาอยากจะสบายหรือว่าขี้เกียจจริงๆนั่งรถเมล์ ถึงจะมานั่งรถเราหรือว่าจะเรียกเข้าซอยจันทองเอี่ยม แค่นั้นแหละนะครับไปไม่ไกลหรอกนะครับรู้นะครับ แต่ก็ต้องจอดนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ มันได้มาจอดแล้วไงมันได้เป็นคิวแรกด้วยนะครับ <laughs> โอ้ ยังไงก็ขาดนะครับวันนี้ยังไงก็ได้แต่ค่าแก๊สนะครับกับค่ากับข้าวนะครับ สงสัยค่าค่างวดนี้ก็คงไม่ได้นะครับวันนี้ขาดขาดอีกแล้ว <laughs> ที่เดิมนะท่าน สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ <laughs> เป็นไงวันที่ไม่ได้เป็นไงล่ะท่านเอ้ย ต่างจังหวัดดีนักนะครับ <laughs> สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับชั่วโมงครึ่ง จอดตรงนี้ชั่วโมงครึ่ง แต่วิ่งออกมาจากดอนเมืองอ่ะแปดโมงกว่า ยังไม่ได้ผู้โดยสารสักเที่ยว จนมาถึงสิบเอ็ดโมง คักบอคักบอแบบนี้ เอาถ้าไม่ได้ผมไม่ไปเนี่ยเอา ไม่ยอมเหมือนกันแหละเนี่ย <laughs> หรือว่าเราไม่ล้างรถวะ <laughs> รถก็ไม่ได้ล้างอะไรแต่ช่วงฝนตกหนักๆ <laughs> หงุดหงิดแท้ คือเรารู้อยู่นะครับว่าทำไมผู้โดยสารแถวนี้ไม่ค่อยขึ้นรถแท็กซี่เพราะว่า เขามีทางเลือกเยอะมีรถไฟฟ้า รถเมล์รถสองแถว นะครับรถตู้นะครับ แต่ผมเนี่ยอยากจะมาจอดเฉยๆนะครับ คืออยากลองวิ่งออกรอบนอกช่วงที่เปิดเทอมรถติดตั้งแต่เช้าแล้วแหละ มันก็เลยเป็นเหตุที่ว่ามันไม่ได้ตังค์เรารู้นะว่าเราวิ่งออกมาแล้วเรามันไม่มีผู้โดยสาร โอเคครับท่าน ผมว่าคลิปนี้นะครับ บรรยากาศนะครับ หาเงินไม่ได้แล้วก็มาพูดคุยทักทายกับ ท่านๆแล้วกันเนาะนะครับ ผมก็คงจะได้จวดเข้าบ้านแล้วแหละนะครับดูท่าแล้วนะครับ มาม่านะครับข้าวเย็นนะครับ <laughs> ตาลิโตนเนาะนะครับนี่แหละครับในวันที่ไม่ได้นะครับในวันที่หาเงินไม่ได้นะครับหลายท่านอาจจะมองเห็นผมเนี่ย ไปต่างจังหวัดบ่อยนะครับแต่ท่าน ต้องต้องรู้ด้วยว่าวันวันที่เราไม่ได้ไปต่างจังหวัดเนี่ยกับวันที่วันไม่ได้เนี่ยผมก็เอาคลิปมาฝากท่านท่านเหมือนกันนะครับนั่นแหละครับทำไมแท็กซี่ไทย ถึงค้างค่างวดนะไม่ได้ค้างหรอกว่าเลื่อนเลื่อนค่างวดหรือว่าทำไมไม่มีเงินอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศต่างจังหวัดบ้าง หาเงินไม่ได้บ้าง รับส่งผู้โดยสารบ้าง ผมจอดตรงนั้นผมกะว่าจะเอาผู้โดยสารมาฝากท่านท่านนะสักเที่ยวนะครับว่าผู้โดยสารไปไหน มันก็เกินไปนะครับชั่วโมงกว่า <laughs> โอเคครับผมก็คงจะได้ไปล้างรถแล้วแหละนะครับดูท่าแล้ว สงสัยแม่ย่านางอยากให้ล้างรถนะครับ ก็คงได้เข้าไปล้างรถนะท่านนะ สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะ ไม่ได้รับส่งผู้โดยสารให้ท่านเห็นเลยนะครับมีแต่มาบ่นให้ท่านได้ฟังนะครับ <laughs> ก็ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะท่านนะนะ ทำยังไงได้เนาะชีวิตอาชีพเรานะครับมันไม่แน่ไม่นอนนะครับรายได้นะครับวันนี้หวานแหหมานวันนี้หวานแหไม่หมานนะครับนั่นแหละครับก็เป็นไปตาม ที่พูดนั่นแหละนะครับ มันไม่มีใครเก่งมากว่าใครหรอกครับแท็กซี่นะครับ มันขึ้นอยู่ที่ว่าความขยันและอดทนนะครับ โอเคครับคลิปนี้ผมก็ คงจะได้เอาไว้แค่นี้แหละครับ หาร้านค้าซื้อมาม่าก่อนสักสองสามห่อนะครับสวัสดีครับ